นี่เป็นต้นกล้าแตงค่ะ เป็นแตงหอมใบเตย หยอดไว้สิบกระถาง เกิดเก้ากระถาง มื้อนี้สิมาย้ายกระถางให้ใหญ่กว่าเก่าค่ะ เฮามาเตรียมดินค่ะ สิเอาดินเก่าที่ปลูกผักสลัดแล้ว เฮาสิบ่พักดิน เอาปลูกจั่งซี้เลยค่ะ เฮาก็เอาไอ้เหง้าผักสลัดออกก่อน เหง้าผักสลัด นี่ เหง้าผักสลัดก็สิบ่เลิกปานใดเด้ น้อยๆ นี่ เพิ่นสิบ่เปลืองดินปานใด ที่จริงบ่ต้องใส่กระถางใหญ่กว่านี้ก็ได้มั้งผักสลัดนะ นี่ค่ะ เหง้าเพิ่นบ่ใหญ่ แล้วเฮาก็สิเอามาใส่กะละมังนี่ไว้ บ่พักดินเด้พี่น้อง เอาไปจั่งซี้เลย เอาไปใส่กระถางน้อย กระถางขนาดหกนิ้วสิปลูกแตง นี่ค่ะ เฮาเตรียมกระถางไว้แล้วค่ะ กระถางนี่บ่แน่ใจว่าห้านิ้วหรือหกนิ้ว เป็นกระถางแคคตัสที่บ่ใส่แล้วเนาะ ก็สิมาเอาดินใส่ค่ะ นี่ ดินก็ ดินก็ร่วนดีอยู่ค่ะ เพราะว่าเฮา เฮาผสมแบบร่วน มีแต่แกลบส่วนใหญ่ค่ะ เอามาใส่กระถาง แล้วสิเลี้ยงแตงไว้ในกระถางนี่ จนกว่าแตงเพิ่นสิใหญ่เติบค่ะ เฮาจั่งสิเปลี่ยนกระถางใส่กระถางขนาดสิบสองนิ้ว แล้วก็สิเอาไปวางไว้ข้างอยู่หน้าบ้านค่ะ ว่าอยู่ข้างบ้านแหม รองก้นด้วยกาบมะพร้าวสับเล็กที่ล้างสารแทนนินแล้วค่ะ มีเก้าต้น สิเอารื้อ รื้อค้างบวบออก แล้วที่นี่สิเอาอันแตงไปขึ้นแทนค่ะ ตอนนี้ค้างบวบเพิ่นก็วายแล้ว ได้แตงมาแล้วค่ะ แตงเพิ่นก็สิเป็นใบเฉาๆแหน่ ถืกแดดแหม เอาไว้ในโรงเรือนอยู่แต่ว่ากะ กะโดนแดดค่ะ แดดส่อง ตอนช่วงที่เฮ็ดนี่คือยามบ่ายค่ะ บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเอาออกแดดสิเป็นจั่งใด โรงเรือนก็บ่แม่นว่าสิมิดชิดอิหยังเด้ มันก็ถืกแดดอยู่โรงเรือนก็ได้ แดดมันก็ส่อง เป็นหยังคือเป็นตาบ่แข็งแรงแท้ หรือว่าหดน้ำน้อยไปหรือเปล่าก็บ่ฮู้ค่ะ น่าสิหดน้ำน้อยไป เฉาแหน่ แล้วทีนี้เฮาก็สิเอามาวางไว้ในโรงเรือนนี่ล่ะซะก่อน เพราะว่าเอาวางไว้ข้างนอกนี่ก็ย้านไก่มาเขี่ย หรือว่าสิเอาไปวางไว้ใน ในสวนผักที่มีรั้วล้อมก็บ่ฮู้ค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวคิดเบิ่งก่อนว่าสิเอาวางไว้ไส เอาไว้ในโรงเรือนค่ะ ในโรงเรือนก็แดดส่องคือเก่า รดน้ำเพิ่นแล้วก็สดชื่นขึ้นมาทันทีนั่น แสดงว่ามื้อเช้านี้รดน้ำน้อยไป มาเบิ่งความคืบหน้าหลังจากที่ย้ายกระถางได้สามวันค่ะ เริ่มมีใบจริงออกมาแล้วหนึ่งใบ ใบที่สองกำลังผลิออกมา กำลังเป็นตาฮักเลยค่ะ ต้นแตงน้อยๆของข่อย กำลังเขียวงามเลย บ่ทันได้ใส่ปุ๋ยอยู่ค่ะ มาเบิ่งทางนี้ค่ะ มาเบิ่งต้นกล้ามะเขือเทศสีดา อันนี้เอาหน่วยสดๆมากับมะพร้าวล่ะ เอาบีบเม็ดเพิ่นหว่านลงเลยค่ะ เกิดว่าแม่นทุกเม็ดเกิดดีดีค่ะ มาทางนี้มาเบิ่งผักขึ้นฉ่ายค่ะ ผักขึ้นฉ่ายของข่อยเป็นแบบนี้เลย ก้านของเพิ่นสินอนลงจั่งซี้เลยแหม มันเป็นนำอีหยัง นี่ เป็นต้นบ่แข็งแรงค่ะ นั่น เป็นนอนลงจั่งซั้นเลย ก็สิมีเด็ดไปกินเป็นบางส่วนแล้วค่ะ ใส่ต้มมาม่า เอาไปใส่นึ่งปลาก็หอมค่ะ ปลูกไว้แค่นี้ล่ะค่ะ แต่ว่าก็แปลกตรงที่บ่คือของคนอื่นเขา เบิ่งแหน่ นั่นก้านของเพิ่นสิลงจั่งซี้เป็นเพราะอิหยังคะ แล้วมาเบิ่งทางนี้เป็นต้นหอมเลยค่ะ ไปซื้อจากตลาดมาก็เอามาปลูกไว้ ก็บ่ทันงามค่ะ ก็เริ่มติดแล้วล่ะนี่ มาทางนี้มาเบิ่งผักแพวค่ะ ผักแพวกำลังงามเลยค่ะ ผักแพวนี่เพิ่นสิมักความชื้นมักอยู่ในน้ำจั่งซี้นะ อันนี้ก็สิเป็นหม้องซักล้างค่ะ อยู่หลังบ้าน นี่ เพิ่นก็สิอยู่หลังบ้าน เพิ่นก็สิได้น้ำตลอด เพิ่นก็งามค่ะ เป็นตาออนซอนค่ะ กินกับเมี่ยงปลาเผา แซ่บขนาดเลยนี่ เป็นหอมๆแหม กินกับไข่นึ่งก็ได้ค่ะ มาเบิ่งผักชีค่ะ เป็นผักชีหอม ตอนนี้เริ่มงอกออกมาแล้ว ก่อนเฮาสิหว่านลงกระถางนี่ เฮาก็เอาเม็ดเพิ่นไปแช่น้ำไว้คืนหนึ่งก่อนค่ะ แล้วทีนี้จั่งเอาใส่ห่อผ้า แล้วก็เอาหมกไว้ประมาณสามคืน รากเพิ่นก็จะเริ่มงอกออกมา แล้วทีนี้เฮาจั่งเอามาลงในกระถางจั่งซี้ล่ะค่ะ ลงในกระถางนี่ประมาณ ประมาณสามสี่วันมั้ง ถ้าจำบ่ผิด ก็สิเริ่มงอกออกมาแล้วค่ะ นี่ มาลุ้นกันต่อไปว่างอกออกมาแล้วเพิ่นสิงามบ่ หม่องนี้จะเป็นที่วางผักกระถางค่ะ ตอนนี้เอาผักสลัดออกหมดแล้ว แล้วก็ดินเก่าเพิ่นก็ยังเหลืออยู่ค่ะ เอามาปลูกผักกวางตุ้งต่อ ผักกวางตุ้งนี่ยังบ่ทันงามเลยค่ะ ยังน้อยๆอยู่ หนอนรุมเหลือเกินค่ะ คือมักคักแท้หนอนกับผักกวางตุ้งนี่แหม ไปทางนั้นก็จะเป็นผักกะหล่ำของเฮาค่ะ ผักกะหล่ำก็เริ่มห่อหัวแล้ว แต่ว่าต้นเพิ่นจะบ่งามคือเอาลงดิน ปลูกในกระถางสิบ่ บ่งาม ใบบ่ใหญ่คือเอาลงดินค่ะ ผักกะหล่ำนี่ก็สิมาส่องหนอนทุกคืนทุกคืนค่ะ แต่ปานนั้นก็บ่รอดอยู่ เฮาก็บ่มีเวลามาเฝ้าอยู่ตลอดเนาะ อืม ก็แล้วแต่ เพิ่นอาจสิเหลือไว้เฮากินอยู่ดอกคือ เริ่ม เริ่มห่อหัวแล้วค่ะ แต่ว่าใบน้อยๆ ปลูกผักในกระถางนี่สิบ่งามคือเอาลงดินคือเพิ่นว่าอีหลีนั่นล่ะ เบิ่งแหน่ ก็ถือว่างามระดับหนึ่งแหละ แต่ว่าก็บ่งามคือของป้าบัวศรีที่เพิ่นเอาลงดินค่ะ อืม งามได้ส่ำนี่ละกะหล่ำของข้อย